ใดครับ
โอ้หลายคนอยู่เด้
นางเอกหลายคนเนาะ
นางเอกนี่ประมาณเกือบสิบแต่ว่าถ้าเห็นเป็นลำเรื่องต่อก่อนสมัยนั้นล่ะ
ครับ
มีบัวลอยศรีวิไล
โอ้บัวลอยนี่
ผู้ลำ
มีผลงานอยู่ได้ตอนนี้นะครับ
ครับครับ
พี่น้องเขาไปเบิ่งทางช่อง YouTube ได้เลยบัวลอยศรีวิไลแม่นบ่ครับ
ครับบัวลอยศรีวิไลทางบึง
เอาเริ่มเลยเนาะเป็นสังวาสของหมอลำอุบล
ครับทางอุบล
ครับ อ่าเริ่มเลยครับ อาจารย์ครับผม
โอ้ย โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหำ บักคำคิดหอดน้องสิยืนจอง ส่องแต่ทาง โอ้ย ไอ้ โอ้ยน้อง อันนี้ว่าจังได้แล้วน้องลาอ่อนหนูลงค้าง เอ้ยคำเอ้ยนี่อีสานลงเมืองกุ้งสร้างบ่คืนเมื่อบ้าน ละตีว่าเมืองอีสานแรงหนูนุ่งแหงน้องนั่นบ่อยากเตาคำเอ้ยยาวยาวลมหลวงต้องฝนฟ้ากะลังไหลพฤกษาชาติต้นไม้ใบกะอุ้มพุ่มมาลิน ง่ายคำเอ้ยพากันกินเกสรดอกดวงหายชื่น ละให้นางคืนเมื่อถอนอีสานทองหาพ่อแม่ แล้วพ่อของนางก็แก่แม่ของนางก็เท่าไผสิอุ้มมัดกาไปดำทา หมอมอีนาง หมอมอีนาง โอ้ ยน้อง อันนี้หรือน้องได้กินไก่ย่างผักบุ้งไก่ไฟแดงนั่นบ่หนูจอมแพงกะสร้างไรลืมไร จกกบให้กะปูน้อยหอยกะปอมปิ่งจีและแม่ของนางก็ยังดีแบ่งบันสิปันให้นั่นเกิ้งกันเลี้ยงนางมาว่านั้นสิ้นจีปลาเผาหาบกระโดนค้นคู่คำคืนจังเห็นบ้าน ละบ่าวอีสานยังค่อยท่าอย่าไปหลงเมืองกรุงแล้วเห็นถุงเงินใหญ่คำเอ้ยบ่ซ้ำเงินบาทเบี้ยแม่เฮาขายเขียดน้อยเพียงไว้เถือสตางค์โอ้คำเอ้ยนางเอ้ย